สวัสดีค่ะ ช่วงเทศกาลคริสต์มาสจะมาถึงให้ดูสีสันในบ้านนิดนึงเด้อจ้า ต้นคริสต์มาสยามค่ำคืนของเรา เขาบอกว่า iPhone 12 Pro ถ่ายวิดีโอตอนค่ำคืนสวยงาม เราก็เลยลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ก็เห็นสีสันโอเคอยู่ค่ะ ในบ้านยามค่ำคืนนะคะเนี่ย หน้าจอทีวี ของฉันก็มี เซนตาคลอสค่ะ เซนตาคลอสกวาง หงส์ ค่ะ พระเยซูพระแม่มาเรีย โจเซฟ นี่แหละค่ะบ้านโตโต้ยามค่ำคืนนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ บ้านของซานตาคลอสบ้านคริสต์มาสนะคะ นี่แหละค่ะ ยามค่ำคืน ในบ้านก็จะประมาณนี้นะฮะ ให้ดูสีสันในบ้านช่วงนี้หน่อยนึงนะคะ